สวัสดีครับสำหรับในตอนนี้นะครับจะเป็นตอนพิเศษตอนหนึ่งนะครับ เพราะว่าพี่หาวเนี่ยเอางานจริงๆของพี่หาวมาให้ดูกันเลยนะครับว่า งานของพี่หาวเนี่ยนะครับคอนเซ็ปต์เป็นยังไงนะครับ workflow เป็นยังไง แล้วก็ output เป็นยังไงนะครับ ก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้พี่หาวบอกที่มาที่ไปก่อนนะครับ โครงการนี้นะครับลูกค้าคือบริษัทแสนสิรินะครับ พี่หาวเนี่ยถ่ายงานให้แสนสิริเนี่ยโครงการนี้เป็นโครงการที่สองนะครับโครงการแรกเนี่ยพี่หาวถ่ายที่ แสนสิริเศรษฐสิรินะครับ ราชพฤกษ์นะครับก็คือถ่ายชุดนี้หลายๆคนคงเห็นแล้วมั้งนะพี่หาวลงใน Facebook นะครับแล้วก็ชุดนี้เนี่ยนะครับก็เหมือนกับไปถ่ายเล่นๆนะไม่ได้ตั้งใจอะไรมากมายก็คือว่า ลูกค้าเนี่ยเชิญไปเหมือนกับแบบไปงานเปิดตัว อ่า เป็นเป็น grand opening ที่นี่นะครับพี่หาวก็ไปเดินถ่ายรูปเล่นอะไรของพี่หาวไปตามเรื่องนะครับทีนี้พอมาลงแล้วลูกค้ากลับชอบนะครับบอกว่าเออมันก็เป็นสไตล์ที่แปลกดีนะครับไม่ไม่ได้เหมือนเป็น formal นะครับเป็นทางการอะไรมากแล้วก็พี่หาวถ่ายเนี่ยเขาชอบพี่หาวก็เลยเออ ก็ได้เดี๋ยวพี่หาวจะ ไปถ่ายให้ในงานต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าชอบอ่ะทีนี้พอมีโครงการนี้ขึ้นมานะครับเป็น grand opening นะครับเหมือนกันก็ พี่หาวก็ไปถ่ายให้นะครับโครงการนี้อยู่ที่วัชรพลนะครับเป็นเศรษฐสิริวัชรพล เขาก็บอกเหมือนเดิมบอกว่าพี่หาวตามสบายเลยนะครับอยากได้มุมมองที่แบบแบบที่พี่หาวเป็นนะครับอยากที่ถ่ายโอ้โหพี่หาวชอบมากเลยลูกค้าแบบนี้เพราะว่า ไปแล้วมันสบายใจนะครับคือคือคือไม่ได้กำหนดอะไรเราเขาอยากได้สิ่งที่เป็นตัวเราก็เออโอเคต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ไว้ใจขนาดนั้นนะครับทีนี้ โครงการนี้นะครับ ออยู่ตรงวัชรพลนะครับใกล้ๆบ้านพี่หาวพี่หาวเนี่ยก็เลยไปดู location นะครับขับรถไปดู location โอ้โหก่อนล่วงหน้าแล้วล่ะนะครับแอบขับไปดูว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงแสงจะมาทางไหนตอนเช้าตอนเย็นอะไรจะเป็นยังไงนะครับพี่หาวอยู่ใกล้ๆพี่หาวก็ไปดูไว้ก่อนนะครับจริงๆอยู่ไกลๆก็ควรจะไปดูไว้ก่อนนะครับถ้าจะเอาจริงๆทีนี้ ลูกค้าเนี่ย request บอกว่าภาพชุดนี้เนี่ยนะครับต้องขอเป็นไฟล์ high res ก็คือไฟล์คุณภาพสูงนะครับความละเอียดสูง เพื่อที่จะเอาไปทำเป็น สิ่งพิมพ์ด้วยนะครับโอ้พี่หาวก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับพี่หาวก็เลยเตรียมก่อนนะครับตอนแรกพี่หาวก็เตรียมพี่หาวก็เตรียมอุปกรณ์พี่หาวก็คือ เราก็ใช้ ห้า ดี Mark ทู ของพี่หาวนะครับนะตัวตัวดั้งตัวเดิมเนี่ยนะครับแล้วก็มี ซี เอฟ card เนี่ยประมาณ สามสิบสอง กิกติดไปด้วยนะครับนะแล้วก็จะมีเลนส์นะครับเลนส์อ่า เลนส์เอาเอาตัวนี้ก่อนดีกว่านะเอาตัวนี้ก่อน ก็มี ยี่สิบสี่ ร้อยห้า นะครับซึ่งเป็นเลนส์ kit ที่ติดมากับตอนที่พี่หาวซื้อ ห้า ดี Mark ทู นะครับตัวนี้พี่หาวก็จะเอาไว้ใช้แบบทั่วๆไปนะครับอ่าแล้วก็ไว้ใช้ถ่ายในห้องนะครับที่มันต้องการมุมกว้างๆพี่หาวก็ใช้ที่ ยี่สิบสี่ นะครับมันก็มี distortion มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มี perspective บิดเบี้ยวบ้างพี่หาวก็มาแก้ในซอฟต์แวร์นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบงานที่ไม่ได้ formal มากนะครับสนุก แล้วก็เหมือนกับผ่อนคลายนิดๆมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็น tailor-made อ่ะมันจะมีอะไรนิดๆหน่อยๆซึ่งมันไม่ได้แบบโห เป๊ะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เลนส์ตัวต่อมานะครับ เป็นตัวที่พี่หาวรักมากเลยนะครับ ก็คือ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ ของ Voigtlander นะตัวนี้พี่หาวชอบมากๆเลยนะครับ มันเป็นเลนส์แพนเค้ก อืมนะที่แพนเค้กมันคือมันบางๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขนาด สี่สิบ มม ขนาดมันก็จะเล็กเวลาติดกับ ห้า ดี เนี่ยมันก็จะนิดเดียวเองมี hood ในตัวด้วยนะครับ เป็นเป็น dome hood ราคาไม่แพงนะครับหมื่นนิดๆนะครับ แล้วก็เป็น manual focus นุ่มนะครับ นุ่มมากเวลาถ่ายเนี่ย หลายๆคนบอกอุ้ย manual focus แล้วจะทำงานช้า จริงๆ งานแบบนี้ทำงานช้านิดนึงมันจะ work นะครับ เพราะว่ามันมันได้คิดนะครับ มันได้คิดก่อนที่จะโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ค่อยๆ แต่ ด้วยความที่มันเป็นของ Canon อี เอฟ เนี่ยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น confirm focus ด้วย เวลาที่เรา mark focus ไปที่จุดไหนเนี่ยนะครับ เวลาที่เราหมุนพอมันโดนปุ๊บมันจะติดแล้วมันมีไฟแดงกระพริบตรงจุดนั้นด้วย มันก็จะช่วยเราได้อีกทางหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเล็งอย่างเดียว บางทีพี่หาวก็ใช้ฟังเสียงเอานะครับ ดูอึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าใช้ได้พี่หาวก็กดละนะครับ ไม่ได้แบบว่า เพราะว่าตาพี่หาวก็ไม่ได้ดีอะไรมากแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ ทีนี้ไอเลนส์ตัวนี้นะครับ มันจะแถมไอตัวนี้มาด้วย close up filter อืมซึ่งดีมากเลย พี่หาวก็ไม่ได้ใช้เลนส์ macro อะไรในชุดนี้นะครับ แต่ก็มีหลาย ๆ รูปนะครับ ที่พี่หาวถ่ายแบบ close up เนี่ยก็จะเห็นนะครับ พวก close up หลังทั้งหลายเนี่ยนะ พี่หาวใช้เลนส์ close up ตรงเนี้ยนะครับนะเป็นฟิลเตอร์ close up ใส่ไปที่หน้าเลนส์มันแถมมากับไอเลนส์ตัวนี้นะโอ้โหเลนส์ตัวนี้พี่หาวใช้จนคุ้มแล้วแบบ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนะครับพี่หาวคิดว่ามันมันเป็นเลนส์ที่ เอ่อ ส่งบะหมี่แป้งจีเรียนไปหลายเทอมแล้ว <laughs> อย่างเงี้ยกันนะครับนะตัวเนี้ยอ่าเนี่ยพวก close up อะไรอย่างเงี้ยพี่หาวก็จะใช้ใช้ตัวเนี้ยต่อเข้าไป แล้วเวลาถ่ายมันก็จะได้ระยะใกล้ขึ้นนะครับ คุ้มถูกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะก็มีแค่นี้ประมาณนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่พี่หาว ต้องมีก็คือฟิลเตอร์ ซี พี แอล นะครับ ตัวนี้มีทำไมนะครับ ซี พี แอล ตัวนี้ เวลาที่เราไปถ่ายในโครงการบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในหลาย ๆช็อตเนี่ยนะครับ มันจะติดกระจกอ่าบางทีอย่างเช่นช็อตในห้องน้ำอย่างเงี้ยอ่าดูนะอย่างห้องน้ำอย่างเงี้ยนะครับ บางครั้งเนี่ยมันจะมีเงาของกระจกติดมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราอยากจะมองทะลุลงไปพี่หาวก็จะใส่ตัวเนี้ยเข้าไปกับไอตัวยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ แล้วก็หมุนหามุมนะครับ เพื่อให้มันมองแล้วมันทะลุลงไปข้างในนะครับอ่าอันนี้ก็มีประโยชน์นะครับ แต่ว่ามันจะ stop down ลงไปประมาณสอง stop นะหนึ่ง หนึ่งครึ่งถึงสอง stop ครึ่งนะประมาณนั้นนะครับ ก็ต้อง boost ไอ เอส โอ ขึ้นไปนิดนึงนะครับ งานแบบนี้นะครับ พี่หาวใช้ available light หมดนะครับพี่หาวไม่ได้ ไม่ได้ใช้แสงแฟลชหรือแสง แสง artificial เลยนะครับ ไม่ได้ไปใช้อะไรพวกนั้น ก็คือใช้เขาเปิดโครงการมาใส่แสงไปไงพี่หาวทำแบบนั้น แต่พี่หาวจะเลือกเวลาที่จะเข้าบ้านต่างๆหรือว่ามีบ้านอยู่สี่หลังเนี่ยพี่หาวจะดูว่าณเวลาเนี้ยบ้านหลังไหนมันโอเคนะครับพี่หาวก็จะเข้าไปแล้วพี่หาวก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆดูมุมดูแสงดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวห้องนี้เอ้ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งแสงจะมาห้องนี้นะเดี๋ยวพี่หาวก็จะวิ่งไปห้องนั้นคือเล็งเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำงานเนี่ยมีเวลาทำงานประมาณสองชั่วโมงนะเพราะแสงพวกนี้มันจะหมดบ้านสี่หลังเนี่ยพี่หาวต้องเก็บให้หมดนะครับต้องเก็บให้หมดพี่หาวก็ทำสไตล์อย่างเงี้ยพี่หาวพี่หาวก็ไปคนเดียวนะครับ ซึ่งก็ดีนะพี่หาวชอบพี่หาวไม่ไม่ซีเรียสกับกับงานงานแบบนี้เลย แล้วก็สนุกนะครับ เป็นมุมมองของเราลูกค้าชอบสไตล์เรา เหมือนกับขายสไตล์เราได้แล้วนะครับ มันก็เลยง่ายนะครับ อ่าพวกเนี้ยพี่หาวอันนี้เป็นเลนส์ close up นะครับที่พี่หาวถ่าย นะ เนี่ยพวกเนี้ยนะครับก็ close up เวลาที่พี่หาวไปอย่างนี้นะครับอ่าพี่หาวจะเล่าให้ฟังพี่หาวก็จะถ่ายโครงการทั่วๆไป อ่ารอบๆนะครับ แต่ว่าจะเป็นมุมมองของเราเองนะครับ ไม่ใช่แบบเป็นมุมมองที่เป็น formal มาก แล้วก็ พี่หาวจะใช้ความรู้สึกของพี่หาวคือเหมือนว่าเวลาที่เราถ่ายเนี่ยเรารู้สึกว่า บ้านหลังนี้มีคนอยู่นะครับ ก็คือเราจะถ่ายแบบที่มันมีคนอยู่อะนะครับ เหมือนมุมมองที่เราเป็น เป็นเจ้าของนะครับ โดยไม่ต้องซื้อนะครับนะเป็นเจ้าของแล้วเราเห็นบ้านเราตรงนั้นตรงนี้แล้วเราก็เข้าไปนะครับ เวลาเรามองเนี่ยเรารู้สึกว่าตรงไหนสวยนะครับ อย่างเงี้ยในครัวอะไรเงี้ยง่าย ๆ เราก็ถ่ายมาประกอบนะครับ มันก็ทำให้ ภาพเวลาที่ดูทั้งเซตแล้วเนี่ยมันดูอบอุ่นนะครับ มันดูอบอุ่นนะครับ แล้วก็ดูเป็น เป็นเหมือนแบบเหมือนมันมีชีวิตนะครับ เหมือนมันมีชีวิต ของต่างๆที่เขาจัดวางไว้เนี่ยนะครับบางทีพี่หาวก็จะใช้วิธีการเลื่อนตรงนั้นเลื่อนตรงนี้บ้างนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับ พี่หาวก็เข้าไปบางทีก็พี่หาวก็จับอันนั้นอันนี้มาวางนะครับ อย่างลูกเบสบอลเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้มันไปอยู่ที่อื่นพี่หาวก็จับมาวาง ถ้าเห็นว่าแสงมันสวยนะครับ เป็น prop นะครับ อะไรพวกเนี้ย เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับพี่หาวก็จะพยายามมองแบบที่อย่างที่บอกก็คือเหมือนกับ มองว่าเราเป็น เราอยู่ในเนี้ยนะครับ มีใครอยู่บ้างอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้การจัด interior ของเขาก็ช่วยได้มากนะครับนะ ที่นี่เขาจัดค่อนข้างดีพี่หาวก็เลยสบายหน่อยนะครับเนี่ยเนี่ย ไม่ได้มองว่ามันเป็นมันเป็นบ้านแบบไร้ชีวิตชีวานะครับ ตรงนี้มันก็เป็นเสน่ห์ของงานอย่างหนึ่งนะครับ ที่พี่หาวชอบ จะสังเกตนะครับเนี่ยเนี่ยมันจะเป็น available light หมดนะครับ เป็นแสงที่พี่หาวทำเป็น เป็นแบบธรรมชาติหมดนะครับ เป็นแสงธรรมชาตินะครับ แต่เรื่องมุมมองนี่พี่หาวอาจจะสอนอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่ว่าพี่หาวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพี่หาวก็ใช้ใช้ใช้มุมมองของเรานี่แหละนะครับ อ่าอันนี้อาจจะต้องเนี่ยอย่างพวกเนี้ยพี่หาวก็มาจัด prop พี่หาวเห็นหมวกแขวนอยู่พี่หาวก็มามาทำให้นะครับ เห็นรองเท้าอยู่ในตู้เสื้อผ้านะครับอ่า วิธีการถ่ายของพี่หาวเนี่ยนะครับ พี่หาวจะค่อนข้างถ่ายมาเยอะนะครับ ถ่ายมาเยอะ อย่างชุดนี้นะครับ เซตนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยพี่หาวถ่ายมานะครับ คือ เก้าร้อย กว่าไฟล์ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด ไฟล์นะครับ จริงๆมีพวก Clubhouse ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำลงอีกทีหนึ่งนะครับ เยอะมากนะครับ เยอะมาก แล้วก็พี่หาวถ่ายมาเนี่ย พี่หาวก็เอามาเลือกนะครับ บางช็อตก็เนี่ย สามสี่ช็อตเอามาทำนะครับ เอามาทำแล้วส่วนใหญ่นะครับ อ่า พี่หาวจะโยนเข้า Aperture นะครับ Apple Aperture เป็นโปรแกรมสำหรับคล้ายๆ Lightroom นะครับ แต่พี่หาวถนัด Aperture มากกว่า เพราะว่ามัน organize ไฟล์ได้ง่ายกว่านะ อ่า นี่ดู อันนี้หมวกนะให้ดูนิดนึง เห็นไหมครับ พี่หาวถ่ายเยอะเลย ตอนแรกมันแขวนอยู่อย่างนี้ พี่หาวก็มาวางนู่นวางนี่ พี่หาวก็ ถ่ายไปเรื่อยนะครับ เนี่ย แล้วจนได้ช็อตที่เราต้องการมาเลือกเอาทีหลังนะครับ ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ ไม่ ไม่ ไม่เป็นไร มันไม่มีผีบ้านผีเรือนอะไรหรอกนะ มันเป็นบ้านใหม่ ไม่มีใครอยู่ แล้วก็จับนู่นจับนี่ เขาไม่ว่าอะไรเราหรอกนะครับ อ่าพี่หาวก็เนี่ยมาทำอย่างเงี้ยนะครับนะทีนี้โทนสีต่างๆที่ได้มาเนี่ยพี่หาวได้มาอย่างไงนะครับพี่หาวต้องบอกอย่างนี้ โทนสีต่างๆเนี่ยนะครับเวลาที่พี่หาวทำงานเนี่ยพี่หาวจะ เหมือนกับพี่หาวมี preset ของพี่หาวไว้พี่หาวทำเอาไว้แล้วนะครับเวลามีรูปอะไรใหม่มาเนี่ยพี่หาวก็มา มาใช้ preset เดิมๆเนี่ยแล้วก็มา adjust ใหม่อ่ะดูอย่างรูปนี้อ่ะทำให้ดูเลยนะครับอ่ะดูนะ adjustment นะครับอ่ะ พี่หาวขอเลือกอันนี้เป็น new version from master อ่า master อ่าเดี๋ยวพี่หาวทำให้ดูก่อน จึงอ่ะอันนี้คือรูปที่พี่หาว จะทำให้ดูนะครับต้นฉบับเป็นแบบนี้นะครับอ่าอ้อเดี๋ยวก่อนเทคนิคของพี่หาวอีกอันหนึ่งอ่านี่บอกเคล็ดลับเวลาที่พี่หาวถ่ายงานแบบนี้นะครับพี่หาวจะใส่ white balance อ่าในกล้องเนี่ยนะครับเป็น white balance shade ซะส่วนใหญ่เพราะอะไรรู้ไหมครับ white balance shade เนี่ยเวลาถ่ายมาแล้วมันจะได้โทนอุ่นๆพี่หาวจะมองออกตอนหน้างานว่าอ๋อเนี่ยเดี๋ยวกลับไปทำแล้วมันจะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับเอาเป็นไกด์ไว้ก่อนนะครับงานงานอย่างเงี้ยพี่หาวจะ ช่วงหลังๆนี้ใช้ white balance shade เยอะนะเพราะว่าพี่หาวปรับภาพสีโทนนี้พี่หาวเลย เลยชอบที่จะมองเห็นตรงหลัง แอล ซี ดี ตรงนั้นก่อนนะครับทีนี้อ่ะมาดูพี่หาวจะทำยังไงพี่หาวก็มี preset ของพี่หาวเนี่ยเยอะแยะเลย two how นะครับ พี่หาวเคยปล่อยให้โหลดไปหลายทีแล้วนะครับ เนี่ย นะครับเราก็เลือกว่าเราจะเอาแบบไหนนะ lavender peach tone หรืออะไรก็ได้เยอะแยะนะครับบางทีพี่หาวก็เลือกอ่ะสมมติว่าพี่หาวเลือก lavender เสร็จใช่ไหมครับอ่ะได้โทนนี้พี่หาวบอกรูปนี้มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่พี่หาวก็มาเปลี่ยนนะครับใส่ซ้ำไปเลยใส่ fresh tone ซ้ำเข้าไปอีกนะครับซ้ำไปใน lavender แต่ถ้าไม่อยากซ้ำไอ้ option ก็คือกด option alternate นี่นะครับมันจะเป็น fresh tone เลยของเขาเลยนะครับแต่ถ้าใส่ซ้ำก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับถ้าไม่ใส่ซ้ำจะเป็นแบบนี้ก็คืออันนี้อันใหม่อ่ะพี่หาวใส่ซ้ำนะจึงนะได้แบบนี้พอเสร็จปุ๊บพี่หาวก็มาปรับละเอียดอีกทีนึงอ่ะพี่หาวบอกว่าโอ้ย exposure นี้มันต่ำไปนิดนึงนะครับอ่า พี่หาวเพิ่ม contrast เข้าไปนิดนึงพี่หาวอยากได้นิดนึงเห็นไหม อ่าปรับ white balance เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเพื่อให้มันอมอุ่นๆหน่อยอ่า แล้วก็อ่าอะไรอีกอ่ะพี่หาวอยากให้ shadow มันติดสีม่วงนิดนึงพี่หาวเข้าไปที่ channel green แล้วก็พี่หาวเลื่อนตรงนี้นิดนึง อืมนะครับ ใส่ vignette เข้าไปนะครับอ่าขอบมืด นะก็ประมาณนี้นะครับหรือบางทีพี่หาวอาจจะ crop ก่อนอะไรก่อนนะครับเรื่อง crop ภาพนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของพี่หาวนะครับจะเห็นว่าโทนที่พี่หาวทำเนี่ยมีบางรูปพี่หาวก็ crop เละเทะไปหมดอะนะครับเยอะแยะเลยนะครับไม่เป็นไรหรอกนะมันไม่ได้บาปอะไรนะครับเนี่ยอย่างรูปนี้ก็ crop นะครับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเป็น square นะครับทีนี้ พอทำเสร็จแล้วทำยังไงนะครับพอทำเสร็จแล้วรูปไหนที่พี่หาวทำเสร็จเนี่ยพี่หาวจะให้อ่ารูปไหนที่พี่หาวเลือกเนี่ยพี่หาวจะให้ห้าดาวก่อนนะครับคือเลือกห้าดาวแล้วก็มาฟิลเตอร์มันจะได้ไม่โอ้โหไม่งั้นนะมันเป็นอย่างเงี้ยงงนะครับพี่หาวให้ห้าดาวก่อนพี่หาวมานั่งเลือกใน Aperture ก่อนนะเมื่อกี้ลืมบอกไปพอทำเสร็จแล้วนะครับพี่หาวจะ mark นะครับ mark ว่ารูปนี้ทำแล้วโดยการให้มันเป็นสีเขียว อ่าตรงนี้ก็คือเป็นจุดสีเขียวก็หมายความว่าอ่าอันนี้ รูปนี้ได้ถูก process แล้วนะอ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นสีเขียวนะรูปไหนที่ต้องแก้ไขใน Photoshop พี่หาวจะบอกเอ้ย อันนี้ต้องแก้ไขว่าใน Photoshop อ่ะกดสีแดงนี้ไว้ เราจะได้รู้นะครับว่าอะไรมันเป็นอะไร รูปไหนคือรูปไหน แล้วเดี๋ยวมาฟิลเตอร์อีกทีหนึ่งนะ อันนี้ workflow พี่หาว ทีนี้พอตอนที่จะ export อ่าเดี๋ยวบอกเคล็ดลับนะครับ ตอนที่ export เดี๋ยวพี่หาวให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูว่าพี่หาว export ยังไงนะครับ เวลา export เนี่ยนะครับ เวลาพี่หาวให้งานลูกค้าเนี่ย ลูกค้าจะรักพี่หาวมากนะครับ อ่า เวลาที่พี่หาวทำนะครับ พี่หาวจะเลือกนี่ ลูกค้าต้องการไฟล์ High Res ใช่ไหมครับ ก็เป็น TIFF High Res อันนี้คือแบบเต็ม steam เลย รูปใหญ่บึกเบิ้มเลยนะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ High Res TIFF เลยนะครับ ไม่ compress ต่อมาก็จะเป็น JPEG for web อ่านี่เผื่อลูกค้าจะเอาไปลงเว็บนะครับ พี่หาวก็จะใส่ไว้ให้ที่ความกว้างสูงสุดคือ สองพันสี่สิบแปด นะครับ ลูกค้าเวลาเอาไปใส่ Facebook ไปอะไรก็จะง่ายเลย เอาไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นโปรไฟล์แบบ เอส อาร์ จี บี นะครับ คือเอาไปใช้งานได้เลยอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลย ก็คือจะขึ้นเว็บก็เอาชุดนี้ ต่อมาจะเป็น JPEG High Res JPEG High Res เนี่ยมีไว้ทำไมนะครับ ไหนบอกว่า เอ๊ะทำไมสิ่งพิมพ์ก็มี TIFF แล้วทำไมต้องมี JPEG High Res อีกนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ อย่างเช่นวิธีการส่งข่าวประชาสัมพันธ์ หรือ พี อาร์ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ลูกค้าอาจจะบอกว่าไม่ได้ลงรูปใหญ่ ไม่ได้แบบโอ้โหตีพิมพ์บนโบรชัวร์อะไรสวยงามนะครับ ต้องการแค่แบบว่า เออ มีจะส่งข่าวให้กับหนังสือพิมพ์ บอกว่าอันนี้ช่วยลงให้หน่อยนะ ลูกค้าก็จะเอาไอตัว JPEG High Res เนี่ยก็คือไฟล์เต็มเนี่ยนะครับ คือไฟล์เต็มส่งให้ลูกค้าเลย เอ้ย ส่งให้อ่าอะไรอะหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารไปตีพิมพ์อีกทีหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่แบบส่งไฟล์ TIFF ไปให้ก็เป็น JPEG อะไรพวกนี้มันซึ่งมันใช้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าจะมันเป็น JPEG for web อันนั้นใช้ไม่ได้มันเล็กเกินไปนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไฟล์ขนาดเท่ากับของจริง แต่ว่าเป็นไฟล์ JPEG แล้วก็โปรไฟล์เนี่ยเป็น Adobe อาร์ จี บี หนึ่งอ่าหนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ เพราะว่าเพื่อเพื่อให้เหมือนกับเอาไปใช้งานในสิ่งพิมพ์ได้เลยนะครับ เนี่ยพี่หาวก็จะทำเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์โฟลเดอร์อย่างนี้ไว้ให้ แล้วก็เซฟ ถ้ามันไม่พอพี่หาวใส่ซื้อนั่นเลย ซื้ออ่าแฟลชไดรฟ์อะ thumb drive นะครับ ซื้อให้เลย สิบหก กิก แล้วก็ส่งมาให้ลูกค้าเลย ลูกค้าเก็บแฟลชไดรฟ์ไว้ใช้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่แพงแล้ว สี่ร้อยกว่าบาทเองนะครับ พี่หาวซื้อมา สิบหก กิกอะเยอะอะเล่นเออเจ็ดร้อยมั้งเออเออประมาณนั้นไม่เป็นไรให้ลูกค้าไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้มันก็น่ารักดีนะครับ เหมือนเป็นกิมมิคอย่างหนึ่งนะครับ ในงานเราเนี่ยนะครับ ใครจะใช้วิธีพี่หาวก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ทีนี้งานพวกนี้นะครับอ่าเดี๋ยวพี่หาวจะจะอธิบายอะไรตรงนี้นิดนึงให้ดูก่อนนะครับ เวลาที่พี่หาว export เนี่ยง่ายมากนะครับ พี่หาวจะ select อย่างนี้เลย เวลาที่เราทำใน Aperture เราไม่ต้องมานั่ง export ทีละไฟล์นะครับ เรากดเนี่ยเราก็สั่ง export version นะครับ version ก็คือตัวที่ทำแล้ว เห็นไหมครับ พี่หาวจะมีพวกนี้อยู่ มี JPEG original size เห็นไหมครับ พี่หาวก็เซตไว้ว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็เป็น JPEG อะไรอ่ะ Fit อ่าตรงนี้นะครับเป็นเป็นสำหรับเว็บนะครับอ่าสำหรับเว็บ แล้วก็มีเป็น TIFF ไฟล์นะครับ Original Size สิบหก บิต หรือ แปด บิตก็ว่าไปก็ Export ไปให้ลูกค้านะครับ ก็จะ set up อย่างนี้มันก็จะง่ายนะครับ ไม่ต้องเสียเวลามากปล่อยเครื่องทำงานทิ้งเอาไว้นะไฟล์เซตนี้พี่หาวทำประมาณสักกี่ชั่วโมงอะสามชั่วโมงนะครับ จาก เก้าร้อย กว่าไฟล์นะครับพี่หาวก็นั่งทำไปแป๊บเดียวเองนะครับ ก็ถ่ายเสร็จก็รีบทำนะครับก็จะส่งลูกค้าให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เวลาที่เราทำงานนะครับก็มันจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับงานในลักษณะนี้นะครับที่พี่หาวทำแต่ก็จะมีงานบางงานนะครับที่จะต้อง retouch หนักๆนะครับ ซึ่งเป็นงานค่อนข้างแบบพวก formal อะไรต่างๆ เดี๋ยววันหลังจะมาทำให้ดูอีกที ดูงานนี้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อใครจะเอาไปใช้งานได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันอีกงาน